แต่กันนี้ดีใจดีใจดีใจมาเห็นพ่อ
อื้อพี่น้องเอ้ย โทรนำนำอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
โทรตลอด โทรนำตลอดฮอดใส่แล้วฮอดใส่แล้วนะ
มัน หอดใช้แล้วหอดใช้แล้วอยู่ตลอดกับอันพ่อเพิ่นนะเป็นห่วงพ่อบ่
บ่
เป็นห่วงพ่อ
คือหยัง
เออว้ามึงเนี่ยเจ็บเตะเลยลูกเลยนะ
อ้าวบอกอยู่ว่าบ่ได้หยังก็ได้น้ำมันทาผิวมาให้เด้อกันนะบ่ได้บ่เนาะชิมเนาะ
โอ้ยมีแต่ขนมใหญ่ช่ำ
นมได้เหรอ
อ่าขนมบ่นะ
เออซื้อขนม
ขนม
อ่าได้ของฝากของต้อนพี่น้องเอ้ย
มาให้เพิ่น เออซื้อมาแต่ไทยกับอัน
อ่าของไทยได้อนางเอ้ยน่ะ
ถือเอาลูก
เปิดคลิปมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางลูกสาวเพิ่นไปลัดพ่อเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าตะสัตว์ไว
เอาเร็วเร็วให้กอดแน่
เออ <laughs> ไปแล้วพี่น้องเอ้ยผู้
พี่น้อง
เฮ้ย
กอดแน่
พี่น้องเอ้ยผู้มาลัดพ่อกะ
แต่กันนี้ดีใจดีใจดีใจมาเห็นพ่อ
อื้อพี่น้องเอ้ย โทรนำนำอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
โทรตลอด โทรนำตลอดฮอดใส่แล้วฮอดใส่แล้วนะ
มัน หอดใช้แล้วหอดใช้แล้วอยู่ตลอดกับอันพ่อเพิ่นนะ
ได้แหละ
เขาก็ยังบ่ได้กินฮอดข้าวเช้าอยู่ได้นี่นะเป็นห่วงพ่อยังเป็นห่วงบ่มีเงินซื้อกินขนมบ่ด้วยล่ะ
มาได้บ่แบบนี้ บ่ บอกนะแม่
บ่มีเงินซื้อกินขนมบ่
เป็นห่วงพ่อบ่คือหยัง
เป็นห่วงพ่อ
เออว้ามึงเนี่ยเจ็บเตะเลยลูกเลยนะ
อ้าวบอกอยู่ว่าบ่ได้หยังก็ได้น้ำมันทาผิวมาให้เด้อกันนะบ่ได้บ่เนาะชิมเนาะ
โอ้ยมีแต่ขนมใหญ่ช่ำ
นมได้เหรอ
อ่าขนมบ่นะ
เออซื้อขนม
ขนม
อ่าได้ของฝากของต้อนพี่น้องเอ้ย
มาให้เพิ่น เออซื้อมาแต่ไทยกับอัน
อ่าของไทยได้อนางเอ้ยน่ะ
ถือเอาลูกทุกอย่างนะ
ของไทยอ่ะ
ของไทย
เย้ได้กินของไทย
กับน้ำถุงที่กันยังอยู่สตรอเบอรี่ซื้อมาให้เพิ่น
อ่า
สตรอเบอรี่ปะ
เออสตรอเบอรี่
อ่าใช่ว่ามีของฝากของอันนั้นอยู่ใช่สะ
เขาพากเอาลงไว้เพื่อนคนโน้นคนหน้าหมงเดียวเลย เพราะว่ามัน
อ๋อ
ใช่นั่น
หลายบ่เจ้าคนสิเอาไปมาบ่เจ้าคนสิแบ่งยังบ่ได้คัดแล้วก็เฮาสิคัดเป็นธงเป็นธงแล้วก็ไปบริจาค
อ่าจะจะไปไปจะไปมาลัดพอเพิ่นอยู่ทางพี่น้องเอ้ยเนาะพาน้องซิมมา
นั่นน่ะ เออ ไปลูกไปย่างไป ไปย่างก่อนลูกหลานบ่ย่างเลย
อ่าเพิ่นเอาพอเพิ่นสิมาแล้วก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
เอื้อยเด้อจ้ะ
เรื่อยนอน
เอ้ยอยู่เพื่อน
อืม
ก็เลย
มาแต่เช้า
มาลัดทางพอเลยอ่าแต่คือได้ผ้าห่มใหญ่แท้นี่
ผ้าห่มมื้อนี้อาจจะรัดเอาให้
โดย
คนละผืนกับลูกจันทร์
ไปเพิ่นเห็นยันมาหายตุ้มอยู่พุ่นเอามาเอาของเพิ่นมาเลยจัก
แม่น
ยัน <laughs> ยันเอาเพิ่นหายตุ้มอยู่พุ่นเนาะไปเอาของเพิ่นมา
คนพูด ให้เลย เออ
ไปขามเมื่อขามปีเลย ไปเป็นปีเลยจักน้องอันสาวน้องเคยพี่น้องเอ้ยรอถ่ะ
สบายดีปีใหม่บ่ได้เห็นฮอดปีใหม ไม่ก็มูปี
<laughs>
อ่าสบายดี
สบายดีปีใหม่เบิดจุกูสุคนน่ะเนาะ
ปีใหม่
ไปแต่ปี
เคยลากับมาถ่าอยู่
ที่แล้ว
เคยหลากกันมาถ่า
ถามต้น
คอยบอกอยู่ว่าบ่จักทั้งน้องไผ่เอ็นทั้งน้องเคยทั้งน้องสาวว่ามาถ่ามารอรับ
ป้าแน่เนาะ
ได้อย่างเด้มาต้อนนี่เนาะ
ทางลุงใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ยังนะ
ไปข้ามปีมา
ไปข้ามปีเลย
มาเด้อมามามาสพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาข้างใน
ไป ไปต้อนเอาอยู่ในเฮือนถูกไป
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยออกมาเออไปเลยคือแต่เช้า
จักเซียนได้ไปสั่งเนี่ยติพากันรอมาต้อนอยู่บ่
แม่นและรอมาตอนแต่หึงยังบ่มาจักเทื่ออยู่
<laughs> อะเข้ามาข้างในก่อนสพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นมาฮอดเด้ทางลุงใหญ่จักสิได้หยังมาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสมน้องซิมเพิ่นรอคอยอยู่บ่
นั่งนี่นะแม่
อ้าวจักเป็นหยังแล้วถามพ่อพุ่นแหล้ว
มาต้อนลุงใหญ่เด้อ
ผ้าห่มมันน่ะมีนะเขา
มาต้อนมาต้อนไอ้ตาผู้ถ่าต้อนโดดยังบ่มาอยู่
อืม
เนาะเป็นไข่
อ่า
นี่
เป็นไอก็ยังพากันลงมา
ความความว่าจากต้อนจากต้อนติ
แม่ได้ขนม
มีก็จ้ะ
อืม
อ่าได้ขนมถุงบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
แหม
ขนมจากไทยเพิ่นว่ะ
ลงมาจากฝั่งไทย
ขนม
เออ
บ่นี่
มาจากฝั่งไทย
จากฝั่งไทย
ได้ป่าห่มนึงอันนี้
เอาคอยบอกเพิ่นว่า
กาคนบ่นี่
เพิ่นว่าเอามาไปไสแบบว่า
มันบ่มีพระองค์กาคนก็เลยเอาตัวนี้แทน
อ่า อิหยัง
จัดเนาะ
<laughs> อ้ายจำรัดเอาให้เพิ่นว่าแม่นเล่าให้ตุ้มอยู่พุ่นแล้วเอามาเอาเพิ่นมาจักเพิ่นว่า
ฝากเงินต้นครับบ่มีพอซ้ำนี่เลย
เราเอาของเราแยกดิ
อ่าแต่อย่างนี้น่ะเนาะ
อ่าเต้อมันยังนายล่ะ
แม่บักสตรอเบอรี่
ไปแล้วทั้งไหนกัน
จันกะมา
อันนี้ก็เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าลุงใหญ่เองอันนี้
เว้ยอย่าได้จ้ะ
เบิ่งเบิ่งได้
เกี่ยวกับของมาฝากมาต้อนนะเนาะ
แม่บักสตรอเบอรี่บักสตรอเบอรี่อีพอเอา
ได้ยังน่ะ
เห็นว่า
ให้
ได้มาสตรอเบอรี่
ยับมา
ก็ขนม
ผมไปนั่งบ่อนเลย
อยู่ว่า
คนแน่เลยลูก
แกงแดดบุญแกงแดดแกงหน้า
เนาะ
เด็ดซองเลยเนาะ
มาพี่น้องไอ้คนสิต้อนก็ได้
ทางลานกาลงมาถ่าลุง
ตื่นสอง
มามา
ต้อนลุง
ตื่นนะยังบอนมาจะเทื่อว่ะ
มา หลายคนหลายคน
แต่มันไม่ปันพูดบัดนี้
เนาะ
มาปั่นพูดแล้วนางลงนางลง
มาแล้วอะ
ครับว่า
มาถารับอันว่าของขวัญลุงใหญ่ก่อน
อืม
ใช่
ทีนี้เลยที่
นี่ว่าของฝากของต้อนนะอ่าเต้อ
กระดาษ
ใหญ่ก็เกี่ยวเอาตัวบ่เลาะ
แม่ละกับขนมถุงใหญ่
ตกรถตกล่างมา
จัดว่าเนาะ
คนบ่จ่ายให้นี่แหละ
นี่เด้นี่ไปถามว่าลูกมาเลย
มาเอาแม่นี่
คือให้เงินบักหลายๆนึงสิดอกนะ
ตั้งว่า
บอกพ่อแน่เพิ่นได้พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ว่าทัวร์อยู่กับพ่อเพิ่นนะ
เรียบร้อย ครับผมโอเคเดี๋ยวไป
เป็นยอดพ่อเพิ่นเด้
ทางเองก็ที่วัดทั้งนี้แหละ
ไอ้จิมมี่ โอ้ยหากไปปีเดียวนึงก็ยอดแห้ง
ตั้ง
เนาะกินฮอดแห้งแท้ติ
แท้เอ้ยจิมมี่บ่
เออ
กินกับหมอมี่นะ
หรือว่าไปรายเดือนคือพอยตะพอไปปีเดียวนึงกะ
ตา กินกับหมอมี่นะ นี่มันจะพี่ต้ม
สามมือเลย
โอ้ยปั่นกันกินลูก
สามมือนึงกะ
เอาพี่ครับ
ปั่นกันกินได้ยัง
สามมือก็ยังเป็นปีเดียวอะ
เอ้า ได้อัน
ไปล่างก็ลูก
แจกกระจาย
อ่า ตัว
สตรอเบอรี่
มีตรงมาลงมาดีนึงนี่
สตรอ แม่มี
เฮ็ดเอาอัน
เราไปตากก้อนอันนี้ก็ได้
ตา
โอเค
ดื้อเด้อ
อะพากันไปล่างแน่ด้วยนางอ้าวกินนะบ่น่ะบ่ทันได้ล่างก็กินแน่
สตรอเบอรี่หวานมาก
อุ้ย ไปล่างก่อนลูกล่ะ
เย็นเย็นเถื่อมาใช่นะคะถอดเสื้อแขนยาว
บ่
ได้ได้บ่ลูก
เรา
สบายดีป้าลุงนะกว่า
เออสบายดี
มาลูกหา
มาจังได๋ลูก
สบายดีทอดพอเลย
อืม
เป็นถามพ่อ
ลืมสบายดีป้าลุงซ้ำเพิ่นวะมัวแต่ดีใจขึ้นฮอดพ่อเพิ่นได้ทั้งน้องชิม โอ้ยเนาะ
ขนาดลูกเรายังดีใจปานนี้แม่ได้จำได้นี่เนาะ
แม่เรากำลังไหมข่อยบอกอยู่บ่ให้เว้าหน้ากล้องเด้อว่ะ
แม่ได้เนาะแม่แล้วเนาะ
แม่ถ้าไปล่างกันเด้อ
ว่าหยอกกันพี่น้องไงเนาะ
เอาไปล้างก่อนลูกเอ้ย
อุ้ยแม่มันมีพริกเกลือนะ
เอานัวหัวม่วน
ไปล้างก่อนไปล้างก่อน
สตรอเบอรี่
เบ้ปันกินลูกยังไงยังวะไปก็จำบ่ได้เลย
จิ้มอยู่นี่
โอ้ย
นั่นเลย
บอทันไปเที่ยวเมื่อวานนี่
เป็นนี่ได
บุญ บุญพลานชัย
ไปเที่ยว ไปหาพี่น้องทางฝั่งไทยม่วนบ่
โอ้ยม่วนม่วนเพิ่นต้อนรับอย่างดี พี่น้องฝั่งไทยเฮาน่ะ
เขาได้เห็นกับอุ้ยพอ
ไปเนาะยังมีโอกาสได้ไปเที่ยวได้พี่น้องเลยเนาะ
อ่า แล้วก็
แต่คือสิบ่มีโอกาสนั่นดอก
เพิ่นต้อนรับอย่างดีแล้วก็หุ่มห่อแล้วก็เป็นหยังมีแนวอยู่แนวกินที่พักอาศัยเพิ่นฟรีเบิด
มีหยัง ถือว่า
ไปเล่นไปเที่ยวก็ฟรีเบิด
โอเคติ
จัดเนาะ
แล้วก็มี
อยากอยาก
ดีแล้ว
FC ที่ว่าฮู้จักกับแม่น้องคอปเตอร์ฮู้สาวนางแล้วก็
ไปอีกรอบได้แล้วอ่ะ
โดย
ป้าใหญ่เพิ่นบอกให้ลุงใหญ่เวไปเขาไปเอาเสื้อผ้า แต่ว่าเฮาเต็มรถก่อน
แม่นเห็นเพิ่นเว่าอยู่เพิ่นว่าอยากฝากเสื้อ
อืม
แม่
มาให้อยู่แต่
อ่าเต็มรถก่อน
รถอัน
มัน
เอามาบ่
ของ
เต็ม
ได้ติ
หลายเพิ่นน่ะของลุงใหญ่รอบหน้าเด้อพัตเตอร์เพิ่นว่า
ของชิบเจ้ามาหลายดีบ่สะ
เอามาหลายอยู่เต็มรถ
บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปอยู่จังหวัดลุงใหญ่ไปบ่ซะ
บ่เพิ่นเออ
คือว่าอยู่ไสอยู่กาฬสินธุ์บ่
อยู่กาฬสินธุ์เพิ่นอยู่ที่ถัดมาพี่
คือได้ยินเพิ่นเว้าหั่นนะ โดย
บัดจุข่อยเลยลงพุ่นบัดพอดีมาน่ะพอดีเวเอาได้เพราะว่ามันเต็ม
อืม โดยโดย บ่ได้ของฝากของต้อนจากอัน
ทางว่าซั่นเนาะ
FC ซ้ำซะเนาะไอ้ตาเอ้ย
เพิ่น ไปเห็นลุงใหญ่ลงไปพุ่นเพิ่นโทรตาเพิ่นดีใจเพิ่นว่าสิได้เอาเครื่องถากเมื่อให้น้อยครับแม่คอปเตอร์เขาสนางเพิ่นว่า
ทางนุ่งใหญ่
โดยได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
โอกาสหน้าซั่น
มาบัดบ่ได้อันหน้าซ้ำติ เครื่องรถเต็ม
มาบัด มันเต็มรถ
พ่อยังเนี่ย
เที่ยวหน้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเวลงไปอีก
โอกาสหน้าเนาะแม่นลุงใหญ่
เออ
อ่าโอกาสหน้าซะ
คือสิได้ไปเรื่อยอยู่ดอก
และสิไปอีกอยู่ดีใจเลย
ติดใจ
ไปยังไงเนาะ
ไปวันนี้ข่อยชงเลยข่อยบอกนะ
เอ
ขอบใจด้วย
อ
ใจแล้ววะ
พ่อ
เอามาให้ถุงนึง
เห็นดอกเย็นตาม
ใส่ดูเอาถ้วยมาแก้นะแม่ดูมาแก้ซื้อน้องกิน
มันสตรอเบอรี่หวาน
อันนี้
ไปกัน
ครับ
ซื้อ
กินลูกเอ้ย
หวานบ่
ซื้อมาแต่นั่นพวก
ไอ้แหละ
ล้างในลูกล้างในแล้วบ่
แต่ไปสั่งแต่บ่ฮู้คือกัน บึงพระลานไส้บ่
ไปได้ไหม
เอาที่สูงๆนะบ่กล้าขึ้นเมื่อวานนี่ยันหัวใจวายตาย
โอ้ย มันนอกข่าวกรุงคือเพิ่นว่าวะ
เออสูงคัก
สมว่าเพิ่นว่าดีเลยเนาะมันนอกข่าวกรุง
สูงคักสูงแน่ป้อน
แซวๆอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเสียบ่เสียได้พี่น้องเอ้ยดีแล้วมาฮอดเพื่อนฮอดซาน
ลูกหลานเพิ่นก็ ไอ้ตาก็เป็นไข้อยู่
แม่เอาอันนี้เอาเพนตู้
อย่างปลอดภัยแล้วบัดนี้เนาะ
ปลอดภัยแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วพี่น้องเอ้ยมาลุงใหญ่มาฮอดเพื่อนฮอดซานแล้วเด้อ
เอาเพนตู้แล้วนี่เอาใจกองมันได้
ตอนเช้าก็เพิ่นมาส่งหลาย
เอาตะ
ประมาณคือน้องๆมาในถ่ายของฝากของต้อนคือบ่มีหยังเลยบ่นี่น่ะ
บ่มีหยังเลย
ตา
โอ้
ย
ลูกหลานถ่าผ่าอันของฝากอยู่
ลง
เนาะ
ลงมาแต่เช้าๆข่อยน่ะหอบลูกหอบหลานมาหอบ
บ่มีหยังเลย
บาดนี้ยังบ่ได้หยังอยู่ติ
ครอบหอบครัวมา บ่ได้หยังเลย
ว่า FC เพิ่นก็
โพดว่าเนาะ
บอกอยู่ว่าแวะเข้ามาเอาเด้อของฝากของต้อนสิเมื่อให้แม่น้องคอมพิวเตอร์แล้วก็น้องสาวนางเพิ่นแล้วก็ป้าใหญ่เพิ่นว่า
เลย
บัดลุงใหญ่บัด
เต็มติ
รถเต็มบัดนี่แต่ลุงใหญ่ยังได้เกาะท้ายเพิ่นมา
อ่านอดเลยซะเนาะ โอ้ย <laughs> ซั่นน่ะแม่นเนาะ
นั่งท้ายแต่ก็ได้
ซั่นน่ะแม่นบ่ได้กลับ
อืมคำนั่งในก็เมานะ
เป็นหยังเนาะไว้โอกาสหน้าพาใหม่ผู้ใดอยู่ดีมีแฮง
นั่งท้าย โอกาสหน้า
โดย
เนาะถ้ามีโอกาส
เออโอกาสหน้าสิ
การหน้าพาใหม่
ได้ไป
ไปอีก
จัง
จัง
อ่ามาอีกเนาะเพราะว่า
ว่ากันใหม่อีกเนาะโดย
ได้เวไปอีกดอกพี่น้องเลย
เที่ยวนี้เพิ่นก็รถเพิ่นเต็มติ
เออเพราะว่าเฮาไปไปก็สะดวกสบายเฮาเห็นใบข่าวไป
เอาไป
แม่น
เออไปแล้วก็ทาง
เอา
เฮ็ดใบข่าวไปพี่น้องเอ้ยมันก็ได้อยู่สองสามมื้อเนาะ
ที่ฝั่งไทยเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดี นี่เฮากับข้าวไปข้าวมาเลย
มันบ่ได้มีบัตรบ่ได้เอา
ไปนำหนังสือบัตรนั่นบ่ได้แม่น
ตัดเลย
เสื้อผ้าก็เอามาหลายอยู่ดอกหาไว้ทั้งเพื่อนพ่อนอกพ่อหน้าเบิด
ตัด
เอา
โดย
เอาลงบอลเดียวพุ่นเลย
มา เจ็ดเป็ดลัง
นี่เจอสัก
เออเพิ่นเอาเสื้อผ้า
เต็มรถ
อะไร
มาแจกพี่แจกน้องเนาะ
แม่นเอามาแจก
นี่ไปเอามา
โดย
เอาเสื้อผ้ามาแจก
เออนี่ไปเอามา
อืม
เอ่อ
เอามาเต็มรถเมารถมาเลยเพิ่นเมาให้รถกะมีแต่ของ
เขายัง ซับ
โดย
เพิ่นหมด
เสร็จว่ายากเนาะไปทางไหนก็ยากพี่ยากน้อง
เพิ่นส่งจนฮอดบ้านเลยค่ารถกะ
โดยก็ขอมุกขอบใจพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่น
ส่งมาถึงเลย แม่
ที่ดูแลเพิ่
ต้อนรับ
ต้อนรับ
นติ
เป็นอย่างดี
อย่างดี
แลลุงใหญ่เนาะทางอ่า
โดยแล้วก็มาส่งฮอดเฮือนฮอดซานเนาะ
ไปกินบ่
ลุงจันทร์บ่
ทางลุงใหญ่เพิ่นก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
มาฮอดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
โดยมาเฮือนฮอดซานค้วามปลอดภัยแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
มาฮอดแล วพี่น้องเอ้ยเนาะทางลุงใหญ่ก็ได้ มาฮอดเพื่อน
เลย
FC
แม่บอกว่าเจอ
อยากกินข้าว
เดี๋ยวกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยนั่ง
หิวข้าว
นั่งรถมาจนว่าอยากกินข้าวเอาเอาเฮียนได้ตรงค่อยๆแน่ด้วย
เอ้า เฮียอะไรอะไร
ไม่ได้กินบ่ข้าวตั้งแต่เช้ามานี่
แล่นสายหญ้ามาฮอดมาถามรถบ้านเฮามาท่าอยู่เขาบ้านเฮาเนี่ยอยู่พุ่นน่ะสบายอยู่
อ่าเด้อมาเพิ่นบ่ได้จอดติ
อืมมาจอดอยู่เขาจาน
แม่นี่เขากินตัวนี้
เอาเอา
เลย
เดี๋ยวนี่ไปกิน
เอาเข้ามากิน
ในเมื่อไปกินไหม
อ่ามามาพี่น้องมากินข้าวกับลุงใหญ่
กินข้าวเด้อ
อ่าได้ลาบพี่น้องเนาะลาบอ่าที่มาจากเฮือนดอกมือเช้า
อืมเป็นดอกลูกเจ้าเนาะ
มา
หากก็เลิกเนาะ
หากะเลิกหากะปิดตู้นี่
สาธุบ่ทัน
อืมมาทันมาจ้ะไปอยู่หัดจนชีแจ้งเนาะนางเนาะเมื่อคืนนี่เนาะนะ
เอามา
อืม
เอาชั่วโมงเนาะ
กินน้ำ
เราก็บอกอย่าดื้อเด้อ
มาได้ไหมมา
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใช่เอ้ยนางได้มาหน้าเพิ่งได้มากินได้ไหมข้าวนี่กินข้าวน้ำลุงเด้อ
กินข้าวเด้อ
ล่างแล้วบ่นี่
มา
มาก็อยากกินข้าวกินน้ำทางนี้ก็ดีใจพุ่นน่ะบ่ได้หยังก็ยากคะแนนพอพอมาพุ่นน่ะได้พี่น้องเอ้ย
สบายดี
อืม
เดี๋ยวเที่ยวว่า
ไปน้ำเด้อบัดนี้เด้อ
ไปที่คือห้องแม่ค่ะไป
เอาโก้เห็นมาเอาเนาะมาบุตรจุฬาเนาะนะมันทำเยอะ
ถ้าเอา ไปแล้วแหล้วแม่ก็ไปบ่ได้แล้วแม่เมารถก็แม่ก็ยังบอกอยู่
เมารถแต่พ่อไปมันเกิดที่บ่รอด
ห้องบริเป็นคนเมา
ไปเมารถอยู่ อันนายเฮฟวี่อันรักขามโค้งเพิ่นนะ
เลย
เพิ่นมารับเอาฮอดมุกดาหาร
เป็นได้ได้คือว่าเพิ่นมารับ
เอาไปแต่รถมันอ้ายอันจำรัดก็เอารถเก๋งไปรถน้อยมันบ่เบิดกันว่ะ
อืมคนหลาย
อืม
ไปหลายโพดเนาะ
มาสิอัดกันเมื่อเลยพอดีอ้ายเฮฟวี่เพิ่นได้มารับมา แล้วก็ไปเมารถอ้ายเฮฟวี่หั่น
โอ้ยเนาะ
แล้วก็ไปเข้าไปพักอยู่เฮือนเพิ่น
ได้ไปดี
ไปเฮือน
กินน้ำกินท่าเพิ่นนั่น
บ่
อยู่หันบ่
อ่า
ไปเวบ้านให้บี้บ่
ให้ไปเปลี่ยนรถบัดนี้ ไปพักเรือนน่ะไอ้พี่เพิ่นแล้วก็ไปเปลี่ยนรถอยู่หัดอีกยากนำลุงใหญ่อีก
แสนยากเนาะ
เป็นหารถมาเปลี่ยนเอา
แสนยากเพิ่นไปทางใดกันพี่น้องเอ้ยมันนอกเข้าเมือง
เมารถแล้วก็ไปหารถเอารถกระบะมาเปลี่ยนบัดนี้นั่งอยู่ท้ายจังไปฮอด
เป็นในใดทางพุ่นอากาศหนาวร้อนคือเฮาอยู่บ่มื้อนี้น่ะแต่ร้อนๆนะมื้อนี้
อืมคือกัน
ยันว่าอากาศทางพุ่นมันสิ
อากาศคือกัน
ถ้าหากระเพาะกินเสีย
ดีกว่า
แต่ว่าแตกต่างแต่บ้านเมืองเพิ่นสะอาด
นะ
เจริญ
สะอ้านกว่าบ้านเฮา
เจริญกว่าเฮา
แม่น
อ๋อก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ
ตามซอกตามซอยนี่
ถ้า
ฉันเพิ่นสิว่า
เท
ปม
ว่ากรุงเทพวะ
คอนกรีตเบิด
อยากลองไปมัน
ไปได้แล้ว
บ่ลองเลย
สิว่าหยังไปก็ไปเดี๋ยวถามพ่อได้ไหมม่วนบ่ซั่นน่ะ
มวนว่าพ่อ
ม่วนอยู่
อะนาบอกว่ามวนดู
แล้วบอกม่วนม่วนก็ไปนำลาวบัดเราไปเถอะน่ะ
ไปเมารถฮะ
ไปเมารถก็ไปเลย
มาแต่เมารถไปครับ
ถ้าก็เหนียวเว้ยผมคือไทยเลย
อยากได้อั่นพอนานมาแท้แต่ละมื้อเนาะโทรหา ทุกๆเอ่อเกือบว่าชั่วโมงนะเพิ่นอยากโทรหานะอยากโทรหาว่ามาแล้วบ่เฮ็ดหยังลงคลิปแล้วบ่สิได้เพิ่นก็จอบอยู่ชมอยู่ส่งแต่เวลาพอลงคลิป อยากเบิ่งว่าไปไสอยู่ไสแบบนี้นะเพิ่นอยากติดตาม
ทูไปอำนาจเบอร์ชิมบ่
เบิ่ง ให้เบิ่งในบ้านเห็นบ่
เห็นเบิ่งบ่ได้
อืม
เบิ่งเบิด
งามพอบ่กล้าขึ้นไป
โทรหาแล้วก็รับอ่าพอว่าอยู่หันอยู่นี่แล้วก็เว้าอยากไปอยากคิดฮอดมาหยังได้เพิ่นเว้านะไปนำลาวค่อยบอกว่าไปบัดนี้ ไปบ่
อืม
เอ้าแม่ได้ซะ
น่าจะอยู่กับไปซิม
แม่ไปแล้ว
ต้องถ่ายไปแล้วภาษา
อืมคือมันไปอยู่
แล้วว่าไปนำกัน
อ้าวไอ้แม่ก็อยู่กับไผ
อยู่ผู้เดียวก็ได้ดอกย้านไปช่าง
เจ้าก็ขึ้นนอนเพื่อไอ้เหมอมีมูหลาย
แม่นอนพุ่นก็ได้เป็นหยังอะกินกินจ้ะกินข้าวกินได้บ่ลูกกินได้บ่ข้าว
กินแล้วเขา เฮ้ย
กูก็
ให้เขาคอปเตอร์บ่อืม
อืมค่ะ
อันเตอร์กินแล้วอันนั้น
โอ้โห
จะไปทางไหนพี่สมอย
มันต้องมีแอมต่างหาก
พ่อค่ะจะสิไปอีกวะ
ไปอีก
หายลงไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว <laughs> ไปก็ดีแต่ว่าลูกจะได้ไปนำอยากไปบ่ซะ
ไปเมื่อแล้วบ่
ไป
แน่
อืม
ไปนำเด้อ
เมื่อแล้ว เมื่อแล้วบ่มีหยัง อยากก็เมื่อแล้วอย่าแล้ว
เครียดบ่
ตาก็เมื่อแล้ว
ถ้าตอนเด้อเนาะตั้งตั้งน้องเอ่อน้องน้องสาวหลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ตอนแล้วว่ากับเมื่อแล้ว
ลงมาตอน แต่หัวเด้อเนาะ
หอบลูกหอบเต้าลงมาตอนติ
หอบลูกหอบเต้าลงมาถ่าแต่เช้าๆว่ามาอ่าตอนลุงใหญ่พี่น้องเอ้ยบัดนี้มาแล้วบ่มีหยังเมื่อแล้วเพิ่นว่า
ใช่นี่นะ
เมื่อแล้วอย่างวะแต่นะ
แม่
โอ้ยเนาะ
แม่ถ้าเราไปเขาขอไปเราด้วย
ฮะ
มาเราไว้ วันนี้เขาขอไปนำเราเด้อ
อ้าวไปก็ไปแล้วแล้วแต่ผู้สิให้ไปได้แม่บ่มีปัญหาได้แม่น่ะบ่มียาก
อืมถ้าเขาไปเขาสิโทรหาเจ้ากูมือเลย
อ๋อ
เอ้ยบ่โทรหาก็อย่าเด้บ่กินฮอดเนาะไผบ่กินฮอดก็บ่โทรหา
เอ้ยเราเจอกระเป๋าไปแล้วคิดฮอด
อืม
สิเป็นหยัง
ไปก็คิดฮอดเบิด
ที่เขาเบิดเนี่ยอยู่ร่วมกันไปร่วมกัน
บ่ต้องไปใช้แล้วดิ
อืม
ไปไสเนาะเตี่ยบ่ได้ไปไสแล้วข้อยไปไปไปก็ไปข้อยน่ะบ่ได้เอ่อนั่นนำหมู่ดอก
บ่ต้องไปใส่ค่ะคิดฮอดกัน
เออเขา
เอ้าเอ้ายังหานอนว่ามีอยากนอนบ่มาเดึกคืนนี้ก็ได้
อืม
เอาเพิ่นไปนำเพราะว่า <coughs> เอ้ยกิมเพิ่นก็เมื่อทางเฮือนปู่คือเก่า
ไปงานดอง
ฉลองวันปีใหม่
ไปฉลองปีใหม่
ปีใหม่เลยบ่เขาดาวเลยบ่คืนนี้
เขาดาวด้วย
เข้าหน้าเลยจักจักเพิ่นเฮ็ดกันแบบใด
อยู่ทางประเทศไทยเอ้ยเสียงบ่มบ่มบ่มเนาะอยากนอนลุกบ่ลุกขึ้นมาถ่ายเออคนลุกขึ้นมาลุกมาถ่าย
ม่วนแล้วเนาะ
เสียงบึ้มตึ้มตั้มแล้วเนาะ
เขาเข้าดาว
เสียงสนั่นหวั่นไหวอยู่แล้วเนาะทางเฮาก็เสียงตู้เสียงหยังแซวๆอยู่กันนั้นอ่างานเฮือนดองนี่แหละ
อืม มันนี่คือเงียบใช่ไหม
เอ้าเพิ่นยาแล้วเนาะเพิ่นแล้วแล้ว
นั่นแหละ
แล้วแล้ว
เอาผ่านมาที่นี่เดี๋ยวมันบุบอยู่เพื่อนเรา
เอาเพิ่นเฮ็ดอันย่านเพิ่นกินกันปีใหม่เนาะอันนี้เพิ่นเฮ็ดดองว่าก็แล้วแหละ
อืมปีใหม่นะ
ทางเฮานี่บ่ได้มีจัดงานหยังเลยพี่น้องเอ้ยหารอว่าสิอัน
ว่าเนาะ
แม่เราคิดว่าอีกเช้าเป็ดมือกับวันเกิดเขา
หึ
เอาทอดละ
บอกว่าอีกเช้าเป็ดมือถึงงานเกิดเขา
เอาเปิดมือ
อีก28มื้อฮอดงานวันเกิดลูก
เดือนหนึ่งพู้นแล้ว
อืม
เดือนหนึ่งก็ได้หนักก็ได้เดือนหนึ่ง
28มื้อได้ติ
อืมมาวัน
เรื่องเช้า
อืมไผบอก
เกิดได้
ไปคิม
ไอ้คิมบอกอืมก็คือจื้อแท้ไอ้คิมนี่แม่ละลืมนี่แหละ
เหลือ
มันเกิดอะวันเดียวกันหรือเปล่าเอยเดือนเดียว มันมีแค่จ้องบ่
พูดพูดเมื่อไหร่
บุกมือไปหลัง
บุกเมือไปได้มันแม่มากินข้าวนำลุงนี่
บ่บ่ถ้าปั้นพูดบ่ปั้นหนึ่ง
ฮะ
ถ้าปั้นพูดบ่ปั้นเดือนเมื่อแล้วบัด
ถ้าปันพูดกับบ่ปันจักเทื่อบ่ได้เพิ่นยังสิปันอยู่กับมานะแม่มากินข้าวก่อน
เดี๋ยวไปอยู่
ใจเย็นแล้วหากนมาหากินข้าวเอ่ออิ่มพี่ไม่แห้งก่อนน่ะวะ
ไปลงห้วยบังคับนี่อัน
จังมาปัน
เอานะ
ป้ามันถามหาลุงใหญ่ไปไสลุงใหญ่ไปไสน่ะ
หลายมื้อได้ได้ติ
มันบอดอยู่บวบบวบบวบมันอย่างก็เห็นลุงใหญ่เด้น่ะ
พ่อ พ่อ พ่อตอนจะไปนะมีแต่คนมาตัดผมแหละ
อืม
ใช้ลุงใหญ่แหละไปตัดอันผมแน่แหละ
แล้วไปเบื่อแล้วบ้างออกป้าไปแล้วพี่น้องไว้บ่อย
อยู่ว่าว่าเพิ่นเคยมาตัดเนาะเพิ่นก็ตัดเลย
ออก มันนี่เพิ่นบ่ฮู้ติไปไทยแหละ
ไปไทยเลย
ออกป้าไปแล้ว
มาเลยเด้
ได้ไปนอนไทยสองคืนนอนรับฝันดีอยู่บ่ฝันเลขหวยอยู่บ่
บ่ได้ผ่านอย่างเลย
ได้
เมื่อย
แม่ ถ้าบอกพันก็ไปค้อนปู่ล่ะ
ไปขอปูไปขอปูอีกแล้วยันว่ายันว่าเอ่อ
อืม ไปที่แรกนอนบ่หลับ
ซื้อ หวยไทย
ตื่นบ่นอน
บอย ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ไปที่โล่งสว่างตาสิว่านอนบ่รับเนาะทั้งสีสำบายแท้
มันบ่คุ้นกับบ่อนอนเนาะ
แปลกที่
พอไปเที่ยวเพิ่นพอเพิ่นไปเที่ยวเพิ่นพาไปเบิดมื้อมันน่ะกลับมา นอนม่วนอยู่บัด
เมื่อยบ่
อืมเมื่อย เมื่อยนั่งรถไปไกลพาไปย่างเลาะเที่ยวมื้อ
พ่อจะเดินแต่ว่าตอนเขาคุยกับเจ้าเขาบอกว่า
อืม
ว่าตอนจะว่าพาเขาไปเที่ยวเด้อ
เอ้ยเมื่อยก่อน
อืม
อืมอยากไปเที่ยว
เธอเจ้าอยากไปเที่ยวเจ้าบอกพาเขาไปเลย
สิไปเที่ยวไส
ไป
อ๋อ
เที่ยววัด
เที่ยวยังก็ไป
วัดบ้านเรา
ใกล้ๆนี่ติซำสิไปเนาะ
ไปเที่ยวยังก็ได้
อืมทางลูกสาวก็มาทวงในอยากไป
เก็บพร้อมนั่นหน่อยเด้อ
อืม
อยากให้พ่อพาไปเที่ยวเลย
เดินข้าวแล้ว
แต่เจ้ายังไปผัวเนาะโอ้ยน้องชิมนี่เนาะไปให้นะไปละ
จะพูด
อร่อยจังเลย
ร้อยหนึ่งบ่
อืม
ชื่อมาแต่พุ่นบ่
อืม
ร้อยหนึ่ง
กินได้บ่นางข้าวกินได้ไหมกินข้าวพร้อมพ่อนะ
บ่ละ
บ่อยากกินแล้วบ่กินแล้วบ่แต่เช้ามานี่
มันลิ้นเขาปีใหม่เลยเหรอ
ไม่ดินฮอดปีใหม่เลย
อืม
เรื่องบุ้งไปเรื่องร้อง
เอาแล้ว
มีเพื่อนดองหันเด้เพิ่นก็สลงปีใหม่คือกัน
ลองแล้วมันก็
สลงปีใหม่นี่เด้
บ่ได้หลีกหยังเลย เห็นจะจับไปกะอู้คักแท้บอกเจ้า
<laughs>
มันไกล
มันไกลไกลบอนเที่ยวบอน
ใช่ตาเลย
นั่น
แต่ก็มีดอกมีบุญต่อเลยเนาะ
เออ แม่นแล้ว
บ้านเฮาถ้าเตรียมกัน
กาเกียมใส่เลยอ่าอ่าใส่พี่น้องเลยเนาะทางลุงใหญ่เพิ่นก็มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนฮอดซานลูกต้อนรับอย่างดี
ใกล้
กินข้าวกินน้ำ
ดีใจแฮะ
ดีใจแฮง <laughs> ถ้ารอพอเพิ่นมาอยู่รุ่นอยู่เด้น้องซิมเพิ่นก็แต่ถ้ารอมื้อใดมื้อใดบอกว่ามื้ออื่นไปถามว่าโมงฮอดจักโมงบ่จักแด้บอกบ่ถูกแล้วแม่ก็ว่าอ่าจ้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางลุงใหญ่เพิ่นก็มาฮอดมาถึงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ๆไปแล้วหอดเพื่อนเลย หอดเพื่อนแล้ว
อ่า ขอบบุญขอบคุณ
เดี๋ยว
รอดหน่อย
ทาง พี่น้องฝั่งไทยเนาะที่ดูแลลุงใหญ่มาโดยตลอดแล้วก็ไปทางปุ่นก็อ่าต้อนรับขับสู่อย่างดีเพิ่นว่าเนาะเพิ่นตามเพิ่นเพิ่นเว้าให้ฟังก็คือสิเป็นไปนั่นนะว่าเนาะ
ถือว่าแม่
<laughs>
ถือว่าแม่แล้วจ้าถือก็จ้า
ฮะเฮ้ยว่าตัวสร้างเนาะเอาเอาซะสำหรับคลิปนี้เฮาก็จิไปเด้อเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยสบายดี
สบายดี บ๊ายบาย。